ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะ ซึ่งเป็นการดูดวงพลังงานรวมภาพกว้างภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทาง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ เป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณมาก และกำลังพยายามหาทางมาเจอคุณ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับ ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณมาก และกำลังหาทางหาโอกาสมาเจอคุณอยู่เขาหรือเธอจะเป็นใครมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ใบแรก3ถ้วย Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้น หรือจะมีงานมงคลเนี่ย3ถ้วยอย่าไปตีความว่า3เศร้า3คนไม่ใช่นะ3ถ้วยคือผู้คนเฉลิมฉลองยินดีคุณดูหน้าไพ่ ชูถ้วยเฉลิมฉลองยินดี ใบแรกก็ยินดีแล้วหรือจะเกิดงานมงคล หรือจะได้เจอกันในงานมงคลเดี๋ยวมาดูกันนะครับใบถัดไปสิ โอ้โห The Magician งานบุญงานกุศลกิจกรรมการศึกษากิจกรรมที่ให้ความรู้ใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นทางงานวิชาการก็ได้อาการมูก็ได้การทำบุญก็ได้นะครับพิธีกรรมพิธีการใดๆก็ได้เด่นมากงานมงคลโดดเด่นที่สุด สอดคล้องกับหัวข้อและใบแรกเดี๋ยวมาดูซิ น่าสนใจแล้ววันนี้ น่าสนใจมากโอ้โหราชาถ้วย King of Cups คนนี้ไม่ธรรมดาเขาชอบคุณมากชอบมานานแล้วด้วย มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือมีวุฒิภาวะเหมือนผู้ใหญ่นะครับถ้าเป็นคนรุ่นเดียวกันหรือเด็กกว่าแปลว่าเขามีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่มากเป็นผู้ใหญ่ใจดีด้วยราชาถ้วยเนี่ยใจดีอ่อนโยนอ่อนหวานสุภาพนุ่มนวลนะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวม7ถ้วย Seven of Cups คุณและเขาต่างเป็นคนที่มีเสน่ห์มีทางเลือกนะครับมีตัวเลือกในชีวิตเรียกว่าชีวิตจะไม่อับจนชีวิตจะมีความสุขสบายมีความเติบโตเจริญก้าวหน้าโดยลำดับอยากทำอะไรได้ทำอยากกินอะไรได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากพักได้พักชีวิตมีความสุขโดยรวมนะครับถ้ามีปัญหาอยู่จะแก้ได้นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำถ้ามีปัญหาอยู่จะแก้ได้ใบนี้ออกมาเลย Temperance การบริหารจัดการ balance ชีวิตคุณตอนนี้ค่อนข้างเป็นไปในทางที่ดีจัดสมดุล balance ชีวิตได้ค่อนข้างดี เรียกว่าคุณสามารถดำเนินชีวิตแบบนี้ไปได้เรื่อยๆโดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับสิ่งที่คุณทำดีอยู่แล้วมาถูกทางแล้ว โอ้หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands มีโอกาสที่จะมีหน้าที่การงานเกี่ยวข้องกันหรือทายอีกอย่างว่าถ้าได้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตการงานคุณจะก้าวหน้ามีความก้าวหน้าเจริญเติบโตในชีวิตร่วมกันก็ยังได้นะครับ โอ้อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles คนนี้นอกจากคิดถึงคุณอยากมาเจอคุณแล้วจะนำโชคมาให้ด้วยนะ ดีไม่ดีอาจจะเกี่ยวข้องกันเรื่องการงานการเงินมีผลประโยชน์ดีๆร่วมกันด้วยนะครับ การมีผลประโยชน์ร่วมกันไม่ใช่เขาหวังผลประโยชน์นะ หมายความว่าเจอกันแล้วเกิดความสร้างสรรค์ได้รับผลประโยชน์ดีๆร่วมกัน แปดไม้เท้า Eight of Wands ใจเขาพุ่งมาหาคุณมากเลย ตามหน้าไพ่เลย ใจเขาพุ่งมาหาคุณแล้ว ต่อให้ตัวยังมาไม่ได้แต่ใจเขาอยากมาหาคุณมาก คนนี้คิดถึงคุณมาก ผมว่าเขารักคุณนะ รักคุณชอบคุณ แต่ว่ายังมาไม่ได้หรือติดธุระบางประการโอ้ชัดเลยห้าไม้เท้า Five of Wands เขามีความหึงหวงคุณอยู่เงียบๆ เพราะกลัวคุณจะถูกใครแย่งไป หรือเขามองเห็นว่าคุณมีคนเข้าหาเยอะแบบนี้เป็นไปได้ คนคนนี้ใจร้อนร้อนรุ่มอยากมาหาคุณละ อยากมาสารภาพความในใจหรืออยากมาคุยอะไรสักอย่าง มีโอกาสเป็นเรื่องดีๆ เผลอๆจะมาสารภาพรักด้วยนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้โห10ไม้เท้า Ten of Wands เข้าใจละ ช่วงนี้เขาอาจจะยังมาไม่ได้พยายามเคลียร์คิวเคลียร์เวลาอยู่ เพราะว่ามีงานยุ่งอยู่หรือติดภาระธุระใด ๆ ก็แล้วแต่ที่แน่ๆใบแรกขึ้นมานะครับ ขยายความกันเลยนะสามถ้วยมาใบแรก ความเฉลิมฉลองยินดีมาแน่นอน งานมงคลทุกรูปแบบกิจกรรมดีๆ ทุกรูปแบบ The Magician ด้วย งานวิชาการก็ยังได้ กิจกรรมบันเทิงหรืองานใดๆก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าสิ่งดีๆ ในเชิงที่เป็นมงคล ล้วนชักพานำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนะครับ ไม่ว่าจะเจอกันแล้วยังไม่เคยเจอหรือกำลังจะเจอในอนาคตก็แล้วแต่เหตุการณ์ใดๆล้วนเกิดขึ้นได้ในบริบทของงานมงคลทำนายให้ตามหน้าไพ่เลย คนคนนี้ที่คิดถึงคุณอยู่มากๆ อยากหาทางมาเจอคุณเขาเป็นคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ใจดีอบอุ่น มีความเมตตาอ่อนโยนอ่อนหวานสุภาพนุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามในตัวแทนของความเป็นราชาถ้วยกับพลังงานรวมนะครับ สามารถดูได้หมดนะ คนคนนี้จิตใจดีนะครับ มีโอกาสที่เขาจะเอ็นดูคุณอยู่ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยเขาอาจจะแก่กว่าคุณสักเล็กน้อย 2-3 ปีหรือ 5 ปี หรือถ้าอายุเท่ากันหรือเด็กกว่าเป็นไปได้ว่าคนนี้วุฒิภาวะสูงมาก มีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกัน ตามพลังงานดูเหมือนว่าคุณกับเขาจะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่มีเหตุต้องห่างกันไป เพราะแต่ละคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง ชัดๆเลยว่าคุณก็งานยุ่งเขาก็งานยุ่ง ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดอยู่ก็แล้วแต่แต่ต่างคนต่างมีภาระ แต่เป็นภาระที่ดีนะไม่ใช่ไม่ดี ภาระหนักภาระเหนื่อย แต่จะนำความโชคดีนำโชคลาภนำเงินทองนำรายได้ที่ดีมาให้คุณ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มาถูกทางแล้วขอให้เชื่อมั่นว่า สามารถดำเนินกิจกรรมกิจการต่างๆ ไปได้ตามปกติเลย ชีวิตคุณตอนนี้ค่อนข้างลงตัวกว่าแต่ก่อนลองสังเกตทบทวนดีๆ มองย้อนไป 3 เดือนที่แล้ว 6 เดือนที่แล้ว 1 ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้ว ชีวิตคุณณปัจจุบันตอนนี้ดีกว่าอดีตที่ผ่านมาเห็นถูกไหมครับ ลองทบทวนดูนะ ชีวิตคุณดีมากขึ้นลงตัวมากขึ้น และมันจะดีขึ้นอีกโดยลำดับ ใครมีปัญหาอยู่จะแก้ปัญหาได้ ใครไม่มีปัญหาคุณจะมีความสุขมากขึ้น คนคนนี้มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับคุณด้านการงาน หรือเขาจะนำเอางานดีๆมาให้คุณ ซึ่งมันจะโยงไปถึงผลประโยชน์ร่วมกัน การมีสิ่งดีๆร่วมกันเป็นความสัมพันธ์แบบวินวินคบหาพบเจอกันแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นร่วมกัน อาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นผลประโยชน์ทางการเงินเสมอไป บางทีอาจจะเป็นความสุขทางใจอื่นๆด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ คนคนนี้ใจเขาพุ่งมาหาคุณละ ตัวอาจจะยังมาไม่ได้แต่ใจมาถึงคุณละ เขาคิดถึงคุณมากอยากมาหาว่าโอกาสเจอคุณตามหัวข้อเป๊ะเลยไพ่สอดคล้องมากไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าเขาหรือเธอคนนั้นกำลังใจจดใจจ่อพุ่งมาหาคุณอยากมาหาคุณเต็มที่ พยายามเคลียร์งานเคลียร์คิวให้ว่างเคลียร์ตัวเองทำยังไงก็ได้ให้ว่างมาหาคุณนะครับขอให้อดใจรอสักนิดหนึ่งเพราะเอาจริงๆคุณเองก็ยังยุ่งๆอยู่ ต่อให้เขาว่างตอนนี้คุณเองก็ยังยุ่งอยู่เช่นกันอาจจะยังคลาดกันไปคลาดกันมา คุณยุ่งเขาว่างคุณว่างเขายุ่งสลับกันไปกันมาแบบนี้ แต่ขอให้เชื่อได้เลยว่าจะเกิดสิ่งดีงามสิ่งอันเป็นมงคลเกิดขึ้น เกิดความยินดีร่วมกันแน่นอน มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้พบปะกันในไม่ช้านี้ ในงานมงคลหรือกิจกรรมใด ๆ ที่ดีงามดังกล่าวนะครับและการเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องบอกเลยว่าเกิดผลดีแน่นอน เมื่อคุณกับเขาได้เจอกันเมื่อไหร่นะจะเรียกว่าได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ เพราะว่าดังกล่าวไปแล้วว่าคุณกับเขารู้จักกันแล้ว แต่อาจจะไม่สนิทกันหรือว่าเคยสนิทกันแล้วมีเหตุให้ห่างกันออกไป แล้วพอได้กลับมาเจอกันใหม่ ก็เหมือนได้รื้อฟื้นความสนิทสนมให้กลับคืนมาอีกครั้ง มีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆร่วมกันมีความยินดีร่วมกันดังกล่าวนะครับ แล้วถ้าจะถามว่าคนคนนี้จะมีลักษณะธาตุกำเนิดราศีเกิดใดได้บ้างนะลักษณะภายนอกเป็นคนใจดีดังกล่าวไปแล้วส่วนราศีเกิดธาตุกำเนิดโดดเด่นมาเลยแน่นอน ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ แต่อย่างที่กล่าวเสมอว่าเรื่องธาตุกำเนิดราศีเกิดนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ เราอ้างอิงตามตำราสากลไว้เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าจะตรงเป๊ะเลยหรือมีความคลาดเคลื่อนบ้างก็ไม่ต้องซีเรียส ให้ดูหน้างานเป็นหลักสังเกตคนลักษณะดังกล่าวที่มีความใจดีสุขุมนุ่มนวลสุภาพอ่อนโยน ถ้าคุณมีคนลักษณะดังกล่าวนี้อยู่ในชีวิตขอให้รู้ไว้เลยว่าณเวลานี้เขาหรือเธอคิดถึงคุณมากและกำลังพยายามหาโอกาสหาเวลามาเจอคุณอยู่นะครับ ใช้ชีวิตไปตามปกติตามสบายได้เลย เดี๋ยวผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรให้ทุกอย่างลงตัว ให้คุณกับเขาว่างตรงกัน และมีโอกาสได้เจอกัน เกิดความยินดีร่วมกันแน่นอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับ ว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใด ๆ เพิ่มเติม หรือแม้แต่มีคำเตือนใด ๆ หรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห น่ารักน่าเอ็นดู The Strength ออกมา หญิงแกร่งกับสิงโตใบนี้ผมชอบมากเป็นไพ่ที่น่ารักพลังงานที่ดี หมายความว่าคนสองคนที่มีความเข้าอกเข้าใจกัน ยอมให้แก่กันทำตัวน่ารักให้กันประมาณนี้ มิตรภาพดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้น หรือถ้าเกิดขึ้นแล้วแปลว่าจะเข้าอกเข้าใจรักกันมากขึ้นไปอีกดีงามมากๆนะครับ โอเคครับ สวยงามเลยดวงดีแล้วรับไว้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ